สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับผมก็จะมานะครับผมจัดอันดับนะครับ Top 10 นะครับ The Best Top 10 TOTS ปี 2023 ตำแหน่ง LW นะครับผมก็จะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับหรือว่ากองหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เกณฑ์อะไรในการตัดเกรดนะครับโอเคครับอันดับที่ 10นะครับก็ให้เป็นแรดฟอร์ด110นะครับตัวนี้นะครับโอ้โหเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดนะครับผมความเก่งก็ระดับ S นะครับก็ระดับกลางนะครับไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็ลองกันดูนะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่9นะครับก็จะเป็นเคียซ่านะครับ111นะครับผมตัวนี้นะครับมีความเร็วนะครับความอึด9ขีดเนาะก็จะเป็นผู้เล่นสายตัวใหญ่มีความเร็วมีความพลิ้วนะครับตัดเข้าขวาแล้วปั่นถือว่าคมสุดๆนะครับผมตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกัน ต่อไปครับผมอันดับที่8นะครับก็จะเป็นแม็กซิแมงนะครับผมแม็กซิแมงนะครับผมก็จะเป็น112นะครับผมตัวนี้ก็จะมีความเร็วจี๊ดจ๊าดหน่อยแต่ว่าเสียดายแค่ว่าเท้าซ้ายได้แค่4นะครับผม ไม่ถนัด2เท้าเนาะก็9ขีดก็เล่นได้นะสาย skill ต้องตัวนี้นะครับผมมีความไวและ skill แต่จบสกอร์ไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับ อันดับที่7นะครับผมก็จะเป็นเนย์มาร์นะครับผมเนย์มาร์จูเนียร์ของเรานะครับผมก็5ดาวนะครับ9ขีดเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว skill อีกตัวนึงแต่เสียดายอาจจะโดนชนแล้วล้มง่ายไปหน่อยนะครับผมแต่เรื่อง skill เรื่องความไวถือว่าเด่นนะครับผมแล้วก็พลังแฝงเยอะตัวนี้เป็นผู้เล่นที่มีพลังแฝงเยอะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกัน อันดับที่6นะครับก็จะเป็น วิเนซิอุสจูเนียร์นะครับผมวิเนซิอุสจูเนียร์ร่าง112นะครับผมร่างนี้ก็เป็นร่างอีกร่างหนึ่งที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดเหมือนกันอาจจะยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีตัวทองนะครับผมตัวนี้ก็ถือมาถืออยู่อันดับ6ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเป็นผู้เล่นที่มี skill และความเร็วดูดีเลยนะครับตัดเข้าขวาปั่นเหมือนกันนะตัวนี้ถือว่าคมมากนะครับผมตัวนี้ อันดับที่5นะครับก็จะเป็นลาฟาเอลเรอัลนะครับผมเรอัลตัวนี้เล่นยากเนาะเป็นตัวที่หน่วงๆนะครับผมในบรรดาตัวทองอ่ะผมให้ในปีกซ้ายอ่ะผมว่าผมให้เขาอยู่ที่สุดท้ายสุดเลยนะครับผม ก็มันถือว่าเล่นยากนะแล้วก็ถ้าเล่นได้โหดแต่ว่ามันเป็นผู้เล่นที่เล่นยากเนาะเราต้องทำความเข้าใจกับตัวผู้เล่นยากนะครับผมมันทำให้เราเล่นแบบเหนื่อยนิดนึงนะครับผมในการทำความเข้าใจเนาะตัวก็ใหญ่แต่ว่าความเร็วไม่ได้จี๊ดจ๊าดเนาะเหมือนแบบจะหน่วงๆอ่ะมันไม่สุดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันนะครับผม อันดับที่4นะครับก็จะเป็นซอนฮึงมินนะครับสเปอร์ส่งเข้าประกวดนะครับผมตัวนี้ก็ ปีที่แล้วอ่ะคือแก เป็นดาวซันโวมันทำให้แกเด่นเนาะแต่ปีนี้เหมือนฟอร์มแกตกนะครับผมก็เลยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ได้มีร่างทองมากับเขานะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าพอตัวนะครับ10ขีดเล่นได้ยืนระยะจน90นาทีเนาะเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องแต่ไม่ได้สุดสักทางนะครับแต่ว่าก็ ถือว่า พอตัวนะตัวนี้ลองดูได้นะครับผม อันดับที่ 3 ของเรานะครับก็จะเป็นเคเรอานะครับผมเคเรอาตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ว่า ทักษะสูง แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มี AI ที่ดีมาก แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มี stat ดีที่สุดใน LW ของ TOTS นะครับผมแต่ว่า เขาหมดไวนะ ผมเลยให้อยู่อันดับที่ 3 เนาะ ก็จะเป็น 8 ขีดเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปนะครับ อันดับที่ 2 นะครับก็ได้แก่มาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมแรชฟอร์ดตัวนี้ก็กองหน้าที่เล่นปีกซ้ายได้นิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็คือกองหน้าดีๆนี่เองครับแต่ว่ามันมาในตำแหน่งปีกนะครับผมเพราะว่าปีนี้เขาก็เล่นหน้าเป็นหลักๆเนาะจับเล่นหน้าก็ได้เล่นปีกก็ได้นะครับผมทักษะดีมีความไวนะเด่นลานจบสกอร์ก็โอเคนะครับผมเล่นลูกโหม่งก็ได้เนาะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เด่นพอควรนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกันนะ อันดับที่1นะครับก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียนะครับผมร่างทองเนาะ114นะครับตัวนี้จะเป็นร่างที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดนะเป็นปีกก็ดูดีที่สุดใน TOTS แล้วแต่อาจจะไม่ได้ครบเครื่องเหมือน คีริอานะครับผมของนาโปลีนะครับผมนึกชื่อนานหน่อยเข้าไปก็อาจจะไม่ได้ครบเครื่องแต่ว่าเรื่องความอึดอะไรยืนระยะมันดูดีกว่าคีเรอานะครับผมก็ให้อยู่อันดับที่1นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาสรุปกันนะครับว่า ตัดเกรดจากอะไรนะครับ โอเคนะครับก็จะมาสรุปนะครับ The Best Top 10 นะครับ LW TOTS ปี 2023 ก็จะมีดังนี้เนาะอันดับที่ 1 ก็ให้วินิซิอุสร่างทองนะครับแล้วก็รัชฟอร์ดร่างทองอันดับที่2เนาะแล้วก็คีเอล่านะครับผม อันดับที่3นะครับผมร่างทองนะครับแล้วก็เป็นซอนนะครับ113นะแล้วก็เป็นราฟาเอลเรอัลร่างทองนะ114นะในอันดับที่5นะครับผมวินิซิอุสอันดับที่6นะครับร่างธรรมดานะครับแล้วก็เนย์มาร์อันดับที่7อันดับที่8เป็นแมสซิแมงนะครับอันดับที่9เป็นเคียซ่าแล้วก็อันดับที่10ราดฟอร์ดนะครับผมแรดฟอร์ดนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่า ตัดเกรดจากอะไรนะครับ โอเคครับก็จะมีค่าพลังนะครับแล้วก็จะมีค่า OVR แล้วก็ความอึดดาวนะครับเท้าแล้วก็ความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวโดยรวมนะความเร็วโดยรวมและความคล่องตัวโดยรวมเนาะ ก็อันดับที่1ก็วินิซิอุสนะครับผมความเร็วเขาเด่นอยู่แล้วเนาะเร็วสุดแล้วก็ความคล่องตัวดีสุดนะครับผมในทั้งหมดนี้นะครับผม ส่วนแรดฟอร์ดนะครับผมก็ ช้าเรื่องความคล่องตัวน้อยกว่าวินิซิอุสนิดนึงนะแล้วก็เท้าซ้ายนะน้อยกว่านะครับผมวินิซิอุสเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะส่วน ควิลีอานะครับผมเคเลอาเนี่ยมัน8ขีดนะครับผมมันเด่นกว่าแรดฟอร์ดนะเรื่องความอะไรเนี่ยถ้าไอ้ skill หรือว่าทั้งความไวทั้งความคล่องตัวเนี่ยมันเด่นกว่าวินิซิอุสและแรดฟอร์ดนะแต่ว่ามัน8ขีดแค่นั้นถ้าเกิดว่ามัน9หรือ9ขีดเนี่ยผมให้ที่1เลยนะครับผมเฟริอานะครับผมส่วนเลอาเนาะ เลอาอ่ะที่ให้ลองจากซอนนะครับเพราะว่ามันเล่นยากเนาะซอนมันเล่นง่ายกว่านะครับผม ซอนอ่ะมันเล่นง่ายกว่าเลเอานะ เพราะว่าเลเอามันหน่วงๆยังไงก็ไม่รู้และอย่างซอนมัน10ขีดเนาะเลเอาอ่ะค่า OVR มันเท่าซอนเองทั้งที่ stat มัน114เนาะผมก็เลยให้ซอนอยู่อันดับที่4และเลเอาอยู่อันดับที่5นะครับผมส่วนวินิซิอุสนะครับผม วินิซิอุสร่างนี้ก็ถือว่าเด่นกว่าเนย์มาร์นะในความคิดผมเนาะ131ก็จริงนะแต่ว่าความเร็วกับความคล่องตัว ดีกว่าเนย์มาร์นะครับผมส่วนเนย์มาร์ก็ชัดเจนนะครับผมเด่นกว่าแม็กซิแมงแล้วก็เคียซ่าแล้วก็แรชฟอร์ดอยู่แล้วเนาะส่วนแม็กซิแมงนะครับผม112เนาะดูดีกว่าเคียซ่าอยู่แล้วเคียซ่า111นะครับผมก็เรื่องความคล่องตัวอะไรก็โอเคอยู่แล้วเนาะแม็กซิแมงแต่เสียอย่างเดียว8หลอดนะตัวนี้เล่นยากนะครับผม ส่วนเคียซ่าก็ ให้อยู่อันดับที่9ก็ถือว่าชนะเลเอา111มานะครับผมก็ดีหน่อยนิดนึงนะครับ ส่วนแรชฟอร์ดก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงในระดับหนึ่งนะครับผมแทรกขึ้นมาอยู่อันดับ10ได้นะชนะพวก111หลายๆตัวนะครับผมส่วนใหญ่111หลายๆตัวพวกนั้นมัน8ขีดเนาะแล้วก็เล่นยากนะครับผมเลยให้แรชฟอร์ดอยู่อันดับที่10แทนนะครับผมแล้วก็เคียซ่าแซงขึ้นมานะครับผมพวกนี้มันยืนระยะได้นานกว่าเนาะมันจะเด่นพวกยืนระยะมันจะดูดีกว่ามันจะเด่นกว่านะครับผมถ้าไอ้พวกเก่งแล้วเล่นได้แค่แป๊บเดียวอ่ะมันก็ไม่ไหวนะครับผมโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ10อันดับนะครับ LWTOTS นะครับผมที่ผมจัดมานะครับผมก็ถ้าใครขัดใจตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตำแหน่งนี้อยู่ตรงนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวของท่านเลยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนเพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเราจะดูทำคลิปอะไรลงนะครับผม